บทที่ 6. เอวะเมสุตดดังเอกะสมมย,ยังพะควาพารานสิยังวิหันติอิสิปะตะนีมีมีคาทะเยตัตคัโวตัคโวพะควาปัจจะวัคคิเยพิกุอามันเตสิเทวะเมพิพเคเวอัตตาปภะชะเตนะนะสัตเสสิ สัพายาโยจายังกาเมสุกามะสุขะตุติกานุโยโคโหิโนหมัมคัมโมโปโฉชุชะสิโกอะนลิโยอ,อนัตถะสันติโยโยจายังอัตตกิริมะนะทานุคายโยโคโทุกโขอนะ ลิโยอะนันทะสัตหิโตเอเตเตภิกขเวอุโพทะอ,อันเตอัตโน,นป,ปคัมมะมัชิมาปะทิปะทาตถาคเตนะอะภิสัมพุทธาจากขุรกะระณีอยายะ,ะนกระณีอุปะสะยายะอะภิยายะสัมโพทายะ พิพานายสังวัตะติกัตามาจักสาภิกเวมาชิมาปะทะัปทิปทาตะัะขะเตน,นะอภิสัมพุชาจักขุกระรณะียานะกระรณะีอุปสะามมายะอภิยายะสัมพุทายะนิพานายะสังวะตะตัตติอายะมีวะอะริโยอัตถังคิโก มัคโขเสยทีทางสัมมาทิฐิสัมมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมากะมันโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกเวมาจิมาปะิตตะตาตถาคตะนอภิสัมพุทชาจักขุกะกรณีญาณกะรณีอุปาสมายะอภิยญะสัมพธาธะ นิพานายะสัง,สงวัตะติทิทังโขงปณะพิกาเวทุกขงังอริยสัจจังชาปิติทุกขลาชาละปิทุกขามาละนัมปิทุกขงังโสกะปะลิเทวะทุกขงังทะโมทะมานาสุป,ปายสาสปิทุกขาอ,อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชังนะละพติตัมปิทุกขังสังขิเตน,นะปัจจุป,ปาทานะคตถาทุกขาอิทังโขงปะนะภิกขเวทุกขะสม,มุทโยอริยสัจจยายะตันหาโนโปโนภะภิกานะดิลาคาสหคตาตะละตะตา พนินทินีเสยทีทางกะมตัตนหาภวะตันหาพิขเววะตันหาอิทังโขปะณะพิขเวทุกขะนิโกโรโลโทอริยสัจจังโยตัสัยเยว,วะตันหายะอเสสะวิราคะนิโลโทจาโคปะนิคันโทมุติ อาณนาะละโยทิทัทงโอปะนะพิขเวทุกขนิโรธามะมา,ม,ามิเีปัติปะธาอาริยะสัจจังอะอะเยวะเมอะดิโยอัตถังคิโกมะโขเสยะทิทัทงสัมมาทิฐิสัมมาสังคโปสัมมาวาจสาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวา ยาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจติมีพิกเวบุพเพอะนุนุสุเตสุธเมสุจังขุอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอะโลโกร อุทปะฏิตังโขปะิทังทุกขังอริยสัจจังปะริเยยมติเมพิกะเวอุเพอนุนุสุเตสุธรรมสุจังขูอุทัปะฏิญานังอุทัปะฏิปัญญาอุทัปะฏิวิชาอุทัปะฏิอะโลโกอุทัปะฏิตังโขปะฏิทังทุกขังอริยสัจจังปะริยะทันติเมพิกะเว บุเพอะนะนุสุเตสุธรรมเมสุจังขุอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอะโลโกอุทัปฏิอิทธิทางทุกขสมุทโยอะิยังจะสตติเมพิขเวบุเพอะนุนุสัตตุเซสุธรรมเมสุจังขุอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชา อุทปะิอะโลโกอุทัปฏิตังโขปฏทิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัมพันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมสุจังขูอุทปฏิญานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิอิชาอุทปฏิอะโลโกอุทปฏิตังโขปะิทังทุกขะสมุททโยอริยสัจจังปะหิ นานติเมพิกขเวบุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจังขุทัปปิยานังทัปปิปัญญาทัพปิวิชาทัพปิอะโลโกอุทัปปิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจิเตงเมพิกขเวบุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจังขุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาทัทปิวิชาทัพปิอะโลโกอุทัปปิตังโขปิตังทุกขนิ โลโทอริยสัจจังสัจจิกาตมพันติเมพิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจังขูทัปฏิยานังอุทัตปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาวุทัปฏิอะโลโกอุทัปฏิตังขปฏิทางทุกขนิโลอริยสัจจังสัจจิกตเมพิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจังขูทัปฏิยานัง อุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอะโรโกอุทัปปิอิทิทางทุกขนิโรธามินีปฏิปัาอริยสัจจังเตมีพิขเวปุภเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจังขูอุทัปปิญาณังอุทัปปิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปปิอะโรโก อุทาปฏังโขปฏิตังทุกขะทินิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจ,จังสัพพาเวเตปฏิเมพิกขเวอุเพอะนะนุสุเตสุธรรมเมสุจังคุอุทาปฏิญาณนังอุทธปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทธปฏังโขปฏิทังทุกขะนิโร ทคามิเีปฏิปตาอริยสัจจภาวิตันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจังภูอุทฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทฏิวิชาอุทภิอโรโกอุทธปฏิยาวจีวะจะเมพิกเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวังติปิละวันตัง เทวทศากาลังยาถาภูตังยะนะทศนังนะสุวิสุทังอโหสิเนวะตะวาหังพิกเวสะเทวะเกโลเกส,สัมามาลเกสัมภามาเกสัปสัมะนาภามานิยปัชยะสะเทวนุสายาสะอนุตะลังสัมมาสัมโพโทโอภิสัมพุทโธ ปัญจยาสิงโยตาจะโคโมเมพิกาเวอิเมสุจะสุตุอิดิยะสัจเจสุเอวังติปติภาขังทวาทัากาลังยะถาภูตังยานสัทธาสานังสุวิสุทังอโหสิอัถาหังพิกาเว สาเทวเกโลเกส,ามา,กเกสมามาเกสัมภะเกสัจมะนะพัมมะนะมนิยาปัายสาสัเทวะมะนุษยญานุตะลังสัมมาสัมโพธิสัมมาสัมพุทโธปัจจังยาสิงยาณจะปะณะเมทัศนังอุชาปะฏิอุปากะเมวิมุติอายะมันติมาชาติ นติธานิบุพะนณะภาวติอิทะมะโอจะภาวะขาวาอันตามะนาปจจาวิยาพิขุภะขวันโตภาสิตังอะพะอะพินันทุอะอสยะสมิงจะบันะเวยะการณะะสมิงพัฒมามาเนอัชยะมะโตโกธัญยะสัต วิละชังวิตาละมังธรรมะจักขุงอุทะปะทิยักกิจิสัมุทธรรมะมังสัมพันตังนิโลธมัตติปวัตติเตจะภักวะวาตาธรัมรมะใจจักเกภูมมาเทวาสัทธานุสุสาเวสุงเอตมัมภะกวันตา ฮาลานิสิยังอิสิปติเนมิขะทะเยอนุตตะลังธรรมะจักกะกังปะวัตติตังอปะวัติยะยังสัมเนวะนะวะหัมเนวะวะเทวะนะวะมาเลเกนะวะหัมนุกนาวะเกเจจิวะโลกะสมิติภุมมานังเทวะนังสัทธาสุตวะ จตุมหาราชิกาเท е วสัทธมนุษสาเวสุงจตุมหาราธิกานังเท е วนางสัทธ,ธาสุตตะวาตาวติสาเท е วาสัทธ,ธามนุษย์สาเวสุงตวติสานางเท е วนางสัทธังสุตตะวายามะเทวาสัทธมนุษสาวสุงยามะนางเท е วนางสุทธังสุตตะวา สิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุติตานังเทวานังสัทธสชุตตะวานิมาลตีเทวะวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมานะลันติตังเนเทวะนังสัททังสุตตะวาปะลิมิตตวาสันลตีเทวาสันทธมนุสสาวสุงปะลินิมิตตวาสวันตินังเทวาสัททังสุตตะวา รมายิกาเทวาสัมมัทธนุสาเวสูงเอตัมพัควาตาอาลนาสิยังอิสิปะตะเนภิกขาเยอนุตตะลังธรรมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสัมมาละนวะพมานะนีวะเทวะนี วามาเลนะวามพม,มานุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิตตาติอิติหเตนะขเนนะเตนะมุหุตะเตวะนะยาวาพมมามะโลกาสัทโทพัมอัพุธขชิขจิจิอัสสัะทะสะหสีโลกะธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิปะปะมาโนจะโอโหโอโลาโลโอภาโสโลโเกปตุละโหสิอติกรมเมวะเทวะนังเทวะนุภาวังอัก,กโถภคะวาอะนุทังนังอุทาเนสิอัญญาสิวตัตโพกันโพ กันทะโยอัจยาสิวะโตโหกันทะโยติอิทธิตังอิหังอายสะมมันโตโกทันสัจยาสะอันโยโกทันโยเตวะนามังอโหสิติ